Hello，我是 ormkornnaphat เฉินเมหลิง วิงอีเชี่ย中国的粉丝宝宝们，我爱你们。ฝากงานแฟนไซเดี่ยวครั้งแรกของออมด้วยนะคะ เอ่อถ่ายทำวันนี้เหรอคะ ชอบลุคนี้ที่สุด เพราะรู้สึกว่าเป็นลุคที่ตัวเองไม่ค่อยได้ใส่ แล้วก็ไม่รู้สิวันนี้รู้สึกมั่นใจชุดนี้ก็เลยชอบชุดนี้ค่ะ เสื้อผ้าค่ะ <gasps> No, it's a lip liner. Lip liner. คิดไม่ออก จริงๆ ช่วงเวลาที่คิดถึงมากๆ น่าจะเป็นช่วงเวลาที่อยู่ในกองค่ะ แบบกับเพื่อนๆในกอง เพราะว่าเรื่องที่สองอ่ะเราเล่นเรายังอยู่กับพี่หลิง แต่ว่าเราไม่ได้เล่นกับเพื่อนๆคนอื่นด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะเรานัดเจอกันรอบนอกรอบก็ได้ ย้อนกลับไปเมื่อตอนม ห้าขึ้นม หกประมาณมห้ามหกอายุแบบสิบหกอย่างเงี้ยค่ะก็ตอนนั้นเหมือนจริงๆหนูว่าไม่เคยไม่เคยมายุ่งกับวงการบันเทิงเลยทั้งๆที่คุณแม่อยู่วงการบันเทิงมานานแล้วแล้วเหมือนตอนนั้นน่ะมีเพื่อนคุณแม่อะแนะนำให้เหมือนแบบส่งใบประกาศมาว่าเขามี cast นะลองไป cast สิแล้วออมก็เลยแบบเออลองก็ได้ไม่เสียหายอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณแม่ก็ไปส่งปุ๊บแล้วก็ cast แล้วก็ได้ด้วย คือเป็นเรื่องเรื่องเรื่องแรกๆที่ cast เรื่องแรกหรือเรื่องแรกๆ เป็นเรื่องแรกที่ cast แล้วก็ได้เลย ใช่ แล้วหลังจากนั้น หลังจากนั้นช่องสามก็จับเราไปเซ็นช่องแล้วก็ได้ละครต่อมาเรื่อยๆค่ะ เอาว่าถ้าเรื่องที่เป็นจุดเปลี่ยนเลยจริงๆแต่ละเรื่องอ่ะมันก็จะมีแบบความบูมของมันก็แบบอ่ะเราคนก็จะรู้จักเราเป็นช่วงๆไปแต่ว่าพอมาเป็นเรื่องใจซ่อนรักรู้สึกว่าเดินออกไปข้างนอกแล้วแบบเออคนจำเราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะบุคคลที่มีอิทธิพลเหรอเอาว่าเป็นคุณแม่เพราะว่าคุณแม่เนี่ยเป็นเหมือนคุณแม่ด้วยเป็นเหมือนเพื่อนด้วยแล้วก็เป็นเหมือนผู้จัดการด้วยค่ะคุณแม่ช่วยทุกเรื่องแล้วก็พร้อม support เราในการที่เราจะทำอะไรใหม่ๆเสมอหมายถึงแบบมันไม่ใช่ตอบให้ดูดีแต่ว่าเขาเป็นแบบเหมือนเพื่อนเราจริงๆจริงๆตอนแรกก็ปรับไม่ค่อยได้หรอกค่ะแต่ว่าพอเขาเรียกว่าอะไรเหมือนพอทำงานไปเรื่อยๆเราก็จะเริ่มแบบรู้ว่าอะพอเรากลับบ้านไปเวลาพักของเราจะคือแบบเท่านี้เราจะแบบกำหนดเวลานอนให้มันแบบอย่างน้อยห้าหกชั่วโมงเราจะได้ตื่นมาแล้วทำงานต่อได้อะไรเงี้ยแค่นั้นเลยกินให้พอนอนให้พอดูแลรักษาสุขภาพ เปลี่ยนไปทุกอย่างเลยค่ะ ก็ตอนแรกเราก็จะมีเวลาพักเยอะเพราะเวลาว่างเยอะแล้วเราก็เอาเวลาส่วนใหญ่ไปเรียน แต่พอตอนเนี้ยหนูเรียนจบพอดี คือกำลังต่อโทอยู่แหละ แต่ว่าเหมือนมันก็จะเรียนช่วงภาคเย็นแบบเวลาตอนเย็นมันก็เลยไม่ได้กระทบเท่าไหร่ แต่ว่า กลายเป็นว่าตอนนี้เราทำงานอย่างเดียวเลยแบบทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ เออมันมันต่างกันอะเวลาพักมันต่างกันเราก็ต้องหาเวลาดีๆหาแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเออเขาก็ต้องเราก็ต้องแบบบริหารเวลาดีๆค่ะ คือช่วงมันจะมีอยู่ช่วงที่ออมเริ่มเปิดร้านเสื้อผ้าของออมใช่ไหมคะ เริ่มเปิดแบรนด์เสื้อผ้าของออมแล้วก็รู้สึกว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่เหนื่อยมากแต่ก็จะมีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็มีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่งที่แบบคอยให้กำลังใจเราเสมออะคือจริงๆก็จำไม่ได้ว่าเป็นคำว่าอะไรแต่ว่ารู้สึกว่าอันนั้นแหละเป็นแบบเป็นแรง motivate ทำให้เรา ก้าวผ่านไปได้คือแบบความเหนื่อยพักเดี๋ยวมันก็หายนะอะไรอย่างเงี้ยอืม ถ้าจำไม่ผิดครั้งล่าสุดที่เล่นคือนานมากแล้วมันคือ อี เอ็น เอฟ พี ค่ะเป็นนักรณรงค์ ก็น่าจะเป็นแบบ เหมือนเมื่อวานไปถ่ายแบบมาแล้วก็รู้สึกเฮฮากับทุกคนในกองแบบรู้สึกไม่ได้นอนไม่ได้หยุดพูดเลยอะคือเป็นอะไรที่ใช้พลังเยอะมากแบบสนุกมากแล้วกลับบ้านมาก็คือหลับแบบ คือจริงๆอ่ะออมไม่มีออมไม่มีกีฬาที่ถนัดคือเล่นไปหมดคือแบบวิ่งก็วิ่งแบดก็เล่นเอ่อมีอะไรอีกอะว่ายน้องว่ายน้ำอะไรก็เล่นเทนนิสเทนนิสก็เล่นบ้างคือมันมันไม่เก่งสักอย่างอะมันก็คือแบบเล่นแบบจอยๆกับเพื่อนได้อย่างเงี้ยค่ะ อืม I'm not sure เราไม่ได้เป็นคนหุ่นดีขนาดนั้นนะแต่ว่าเราแค่ดูผอมเฉยๆแต่ว่ารู้สึกเปอร์เซ็นต์ไขมันกับกล้ามเนื้อของเรามันไม่ค่อยสมดุลกันเท่าไหร่เพราะฉะนั้นถ้าจะให้แนะนำว่ามีเคล็ดลับดูแลหุ่นยังไงก็ คือจริงๆออมเป็นคนกินข้าวไม่เยอะออมเป็นคนกินข้าวน้อยแต่ว่าไม่ค่อยมีประโยชน์ ถ้าจะให้แนะนำก็คือกินของที่มีประโยชน์แล้วก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะ นอนให้พอด้วยเป็นสิ่งสำคัญมาก อ๋อมี คือออมจะแบบ ไม่สนใจโลกอะไม่สนใจคำวิจารณ์แล้วก็ไม่เล่นโซเชียลเยอะจนเกินไปคือเหมือนกับว่าพอเรา พอเราเป็นบุคคลสาธารณะปุ๊บใช่ไหม ไม่ต้องบุคคลสาธารณะก็ได้บุคคลทั่วไปก็ได้การที่เราแบบเสพสื่อโซเชียลเยอะๆมันจะเกิดการเปรียบเทียบเยอะ ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าการเล่นโซเชียลมันทำให้เครียดอะไรเงี้ยเราก็พักบ้างแล้วก็อยู่กับตัวเองเยอะๆรู้ว่าเราคิดอะไรอยู่ รู้ว่าเราทำอะไรไป ชอบสั่งกระเจี๊ยบ สั่งกระเจี๊ยบสั่งกระเจี๊ยบมาต้มกินแล้วก็สั่งหมูสั่งเนื้อสั่งทุกอย่างแต่ส่วนมากจะเป็นกระเจี๊ยบกับเนื้อค่ะใช่ น้ำซุปกระดูกหมูเพราะว่าเรากินเผ็ดไม่เป็น อ่านแต่ว่าส่วนมากเป็นภาษาจีนเราก็เลยนั่งแคปทีละหน้าจอแล้วเราก็เอาไปแปลใน Google Translate ออมเห็นคำว่าเป่าเปาเยอะมากเลยอะ คือออมเห็นคำว่าเป่าเปาเยอะมากอะแล้วออมก็คือจริงๆอะคอมเมนต์ส่วนมากในเว็บบอกคือแบบเป็นที่แฟนคลับให้กำลังใจแล้วก็แบบดูมาชมเราเอ็นดูเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ นั่งแปลไปเรื่อยๆอ่านเพลินๆดีค่ะ ข้อแรกนะคะวางโทรศัพท์ค่ะอยู่กับตัวเองก่อนแล้วก็สองคือหาคนคุยด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเพื่อนคนที่รัก แฟน ลองดูค่ะเพราะว่าเหมือนการที่เราได้แชร์ปัญหาอะไรอย่างงี้กับใครสักคนบางทีมันไม่ได้หายไปแต่ว่าเหมือนเราจะได้แบบ opinion เพิ่มในการแก้ไขปัญหาลองดูค่ะ เออคำถามนี้น่าสนใจตอนนั้นเราบอกว่าเราอยากอ่าน อ่าน อ่านใจคนได้ แต่พี่หลิงบอกว่าเดี๋ยวมันปวดหัวก็เลยคิดใหม่ละเออเราก็เลยคิดว่าเราอยากล่องหนจะได้วาร์ปไปไหนมาไหนได้ง่ายๆค่ะ กอด เราชอบกอดเราก็ขอกอดละกันกอดดมกลิ่น <laughs> คงจะเป็นซื้อ ซื้อซื้อของขวัญให้เพื่อนค่ะ โรแมนติกไหม ไม่เห็นจะโรแมนติกเลยก็เซอร์ไพรส์อะร่วมกันเซอร์ไพรส์ เราซื้อเราซื้อเค้กเราซื้อดอกไม้เราซื้อของขวัญให้เพื่อนที่เรารักอะไรอย่างเงี้ย จริงป่ะ ทุกคนรู้สึกว่าภาษาจีนออมดีขึ้นหนอคือออมมาเรียนตั้งแต่วันที่ออมบอกว่าออมเรียนอะออมเรียนไปแบบนับครั้งได้เลยออมเรียนน้อยมากแต่ว่าคือเรา เหมือนกับว่าพอมันพอมันอยู่พอมันทำงานกับพี่หนิงหลิงเยอะๆแล้วเราทำงานต่างประเทศด้วยใช่ปะแล้วเราก็ได้ยินพี่เขาพูดภาษาจีนแล้วเราก็ลองพูดเล่นๆกับเขาดู นี่ค่ะจงกดจะสั่งเซมเลยว่าชื่อออมกรณ์นภัสค่ะสวัสดีค่ะได้แค่นี้ ก็คงทำงานที่ทำอยู่ตอนนี้แหละค่ะก็คือ มีแบรนด์เสื้อผ้าแล้วก็มีงานในวงการก็คงทำต่อไปเรื่อยๆค่ะ คือแบรนด์เสื้อผ้าออมมาออมออมคือตอนเริ่มต้นมันอาจจะแบบมี เท่าที่เห็นก็คือแบบมีมีมีปัญหาเกิดขึ้นนะเนาะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจไหนเราเราก็เลยแบบค่อยๆค่อยๆทำให้มันแบบเสถียรขึ้นแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะออกคอลเลกชันใหม่มาเรื่อย อยากจะบอกว่าขอบคุณค่ะที่คอย support แล้วก็สนับสนุนออมตลอด คือบางครั้งเขาเรียกว่าอะไรอะเราเราก็ไม่คิดเหมือนกันว่า ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็จะมีคนคอย support เราเสมอ มีคนอยู่ข้างๆเราเสมอ มีคนพิมพ์ส่งกำลังใจมาให้เราเสมอ ถ่ายท้องฟ้ามาให้ดูทุกวัน บางคนอยู่ใกล้ทะเลก็ถ่ายทะเลมาให้ดูทุกวันอย่างเงี้ยมันแบบมันเป็นอะไรที่แบบดู unconditionally มากเลยอะไรเงี้ยก็ดีใจค่ะที่เราได้เจอกันที่เราได้ที่คุณได้รู้จักเราหรือว่าเรารู้จักคุณ มันทำให้แบบเรามีความสุขมากๆเลยต้องขอบคุณมากๆนะคะ Thank you guys. Thank you for watching and see you later. Bye.